เรื่องขี่ช้างจับตั๊กแตน การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กชายชื่อหนูนาที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางธรรมชาติ อันงดงามหนูนาเป็นเด็กที่รักธรรมชาติ และสัตว์ทุกชนิดวันหนึ่ง ขณะที่เขาเล่นอยู่ในทุ่งนาเขาเห็นตั๊กแตนตัวหนึ่ง กระโดดไปมาหนูนาอยากจะจับตั๊กแตนตัวนั้น แต่ตั๊กแตนกระโดดไปไกลเกินกว่าที่เขาจะจับได้ ในขณะที่หนูนานั่งคิดหาวิธีที่จะจับตั๊กแตนเขาได้ยินเสียงดังจากด้านหลังเมื่อหันไปดูเขาเห็นช้างตัวใหญ่ ชื่อพลายยืนอยู่พลายเป็นช้างที่มีความใจดีและชอบช่วยเหลือเพื่อนๆในหมู่บ้าน หนูนาดูเหมือนเจ้าจะมีปัญหากับการจับตั๊กแตนใช่ไหม พลายถามด้วยรอยยิ้ม ใช่ครับพลาย ตั๊กแตนกระโดดไปไกลเกินกว่าที่ผมจะจับได้ หนูนาตอบ ไม่ต้องกังวลเจ้าหนูนาข้าจะช่วยเจ้าเอง พลายพูดพร้อมกับยกหนูนาขึ้นหลังของตนเอง หนูนาได้นั่งบนหลังของพลายและพวกเขาออกเดินทางไปในทุ่งนาพลายใช้เท้าของเขากวาดพื้นเบาๆ เพื่อให้ตั๊กแตนกระโดดออกมาหนูนาใช้มือเล็กๆของเขาจับตั๊กแตนที่กระโดดออกมาอย่างรวดเร็ว หนูนารู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขมากที่สามารถจับตั๊กแตนได้สำเร็จ ขอบคุณมากนะพลายถ้าไม่มีท่าน ผมคงจับตั๊กแตนไม่ได้แน่ๆ พลายยิ้มและพูดว่าไม่เป็นไรหรอกหนูนาความสุขของเจ้าคือความสุขของข้าเช่นกัน หลังจากที่จับตั๊กแตนได้มากมายหนูนาและพลายกลับบ้าน พร้อมกับรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุขจากวันนั้นเป็นต้นมาหนูนาและพลายก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีและช่วยเหลือกันตลอดไป